Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับกราบสวัสดีน้องชาวไทยวัยรุ่นเมกาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคยนะ วันนี้ผมมีสาระดีๆที่จะมาสอนกันอีกแล้วล่ะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโปรปั๊มเพชรนะฮะของเกม Free Fire นะฮะมีจริงหรือใช้งานได้จริงหรือคลิปนี้มีคำตอบเลยนะฮะน้องๆหลายคนน่าจะสงสัยนะฮะว่าเอ้ยพี่ครับเกม Free Fire มันมีโปรปั๊มเพชรด้วยเหรอฮะผมเห็นมีตามกลุ่มต่างๆอ่ะมันขึ้นเต็มเลยบอกว่าโปรปั๊มเพชรให้ผมกดคลิกอ่ะกดคลิกเข้าไปอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะฮะวันนี้พี่จะมาหาคำตอบให้น้องๆนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป search หาที่หน้า Google กันเลยแล้วกันนะครับณตอนนี้นะผมอยู่ที่หน้า Google เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและผมก็พิมพ์เป็นที่เรียบร้อยละพิมพ์ไปว่าโปรปั๊มเพชร Free Fire ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะยังมีอยู่หรือเปล่านะคลิปนี้มีคำตอบนะฮะต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับอ่า Enter ครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันหน้าแรกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่าเราจะไม่นับเอ่อ YouTube นั้นเราจะไม่เข้าไปนะฮะโปรเพชร Free Fire โปรปั๊มเพชร Free Fire โปรปั๊มอุ๊ยเอ๊ะโปรปั๊มเพชร Free Fire ผมบอกก่อนนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนให้น้องๆใช้งานโปรนะแต่ว่าพี่จะ search หาค้นหาให้น้องๆดูคนที่กำลังตามหานะฮะมันมีข้อเสียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีข้อดีนะฮะบอกก่อนนะฮะถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยโปรปั๊มเพชรอะมันใช้ได้จริงเพื่อนบอกมาก็เลยลองมา search หาค้นหาและใช้งานดูพี่บอกก่อนนะครับว่ามันใช้งานไม่ได้จริงหรอกครับนะแต่มีแต่ข้อเสียนั้นเลยถ้าเกิดเรากดลิงก์เข้าไปนะฮะเครื่องติดไวรัสโดนแฮ็กบางทีเครื่องโทรศัพท์น้องอาจจะใช้ของพ่อแม่ที่เอามาเล่นเกมก็ได้นะฮะเครื่องพ่อแม่น้องก็อาจจะมีแอปธนาคารแอปต่างๆเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะถูกดูดเงินออกไปได้เลยนะฮะและน้องก็จะโดนพ่อแม่ตีนะป้าบเลยนะต้องคอยระวังไว้น้องอย่าไปหาดาวน์โหลดนะฮะแต่คลิปเนี้ยพี่จะมา search หาค้นหาให้น้องๆดูนะฮะสำหรับคนที่กำลังตามหานะฮะว่ามันมีข้อเสียเยอะเลยนะครับมาเรามาดูกันนะฮะอันนี้เนี่ยอ่ะอย่างเอาตัวอย่างเว็บนี้เลยแล้วกันนะครับตัวอย่างเว็บนี้นะจุดเด่นของมันเลยนะฮะรูปภาพหลอกสองคือมันให้เราทำการนี่ติดตั้งโปรแกรมนะฮะหรือว่าไฟล์ เอ พี เค อ่าพี่บอกก่อนนะถ้าเกิดน้องติดตั้งตัวนี้ไปนะฮะก็โดนแฮ็กพี่บอกก่อนนะว่าพี่ไม่สนับสนุนนะใครให้ใช้โปรนะครับแต่พี่จะมายกตัวอย่างข้อเสียนะสำหรับน้องๆที่กำลังตามหานะครับอ่ะอย่างอันเนี้ยเนี้ยพี่อ่ะเดี๋ยวพี่กดให้ดูกันพี่ยอมเสี่ยงให้น้องๆละกัน อ่ะอย่างอันเนี้ยก็เป็นไฟล์ เอ พี เค เหมือนกันนะฮะก็แน่นอนครับต้องมีไวรัสอยู่แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่ไฟล์ของเกม Free Fire ที่โดยตรงที่เขาคัดกรองไวรัสมาเพื่อให้ทุกคนได้เล่นกันนะฮะอันนั้นคือเขาไม่มีไวรัสแน่นอนครับอ่ะเรามาดูต่อไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเนี่ยเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวของผมมันขึ้นแจ้งเตือนเลยว่าเว็บไซต์เนี้ยมันไม่ปลอดภัยนะฮะเพราะว่าผมมี ตัวป้องกันไวรัสอยู่ไงเนี่ยก่อนนะฮะน้องคนไหนที่กำลังตามหาโปรปั๊มเพชร Free Fire นะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ย ยกเลิกเลยครับไม่มีนะฮะ คือผมทำตั้งแต่คลิปตั้งแต่น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบอะตอนนี้ก็เข้าๆสามปีละที่มาทำบอกน้องๆนะฮะเกี่ยวกับไอ้พวกโปรพวกนี้นะว่ามันไม่มีนะครับ อย่างอันเนี้ยคือผมเข้า search เป็นโอ้โหเกือบ สองสาม ปีได้แล้วนะฮะไอ้เจ้าเว็บเนี้ยนะ คือมันยังยังยังอยู่อะครับโอ้โห อยู่นานเกินแล้วมันไม่โดนปิดไม่โดนปิดด้วยนะ เนี่ยใช้โปรเนี่ยคือน้องพี่บอกก่อนอย่าหาไปกดแน่นอนนะฮะกดแล้ว อาจจะมีไวรัสเข้าเครื่องเราก็เป็นได้นะครับยิ่งบนคอมนี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับไวรัสนี่เข้าง่ายมากฮะไอ้พวกไวรัสโทรจันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเข้าง่ายกว่ามือถือแน่นอนนะครับแต่มือถือเนี่ยมันต้องกดไฟล์นะฮะแล้วก็ดาวน์โหลด เอ พี เค ติดตั้งมันถึงจะสามารถที่จะดูดได้แต่ก็อันตรายกว่านะฮะพี่บอกก่อนนะว่ามือถือเนี่ยก็ อันตรายกว่าคอมเยอะนะฮะ เพราะว่าแอปธนาคารต่างๆเนี่ยมันอยู่ในนั้นหมดเลยไงค่อนข้างที่เสี่ยงมากนะครับ อ่ะเรามาดูตอนนี้ในหน้าไหนเนี่ยโหพี่โม้เนี่ยก็ค่อนข้างที่น่ากลัวมากเลยผมไม่กล้ากดเลย บางทีอันเนี้ยอย่างลิงก์อย่างเงี้ยผมไม่กล้าเลยนะครับผมก็กลัวเหมือนกันนะว่าเครื่องผมจะไปเหมือนกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ยลิงก์แบบน่ากลัวอย่างเงี้ยผมไม่กล้ากดเลยนะครับ มีอะไรวะเนี่ยแจกโปรแจกอะไรอ่ะมันก็มีประมาณนี้นะฮะก็น้องคนที่กำลังตามหาโปรปั๊มเพชร Free Fire ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ยนะ ก็ตามคลิปเลยนะฮะพี่บอกไปหมดทุกอย่างแล้วนะฮะในคลิปนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีสาระให้กับน้องๆทุกคนนะฮะถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง PDAVETV กันด้วยนะครับและเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ